สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้อิ๋วสิพาพี่น้องมาเบิ่งดอกจานนะคะ ดอกจานบ้านเรา ดอกจานสีส้มส้มเบิ่งแหน่ คือจั่งเราแต่กี้เราเคยเห็นแต่อยู่กลางทุ่งนา สัญญาณของหน้าแล้งเข้ามาก็สิเป็นดอกจานนะคะ แต่อันนี้อยู่ต้นที่หมู่บ้านที่อิ๋วอยู่นะคะ ที่อิ๋วพักอยู่อะค่ะ เห็นงามงามก็เลยจะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อซื่อนะคะ มีสามสี่ต้นค่ะอยู่แถวนี้ เบิ่งแหน่ค่ะ งามคักค่ะดอกจาน มีนกมา งามคักแหม เขาเจ้าบอกว่าเอาใบดอกจานน่ะมา อั่น ห่อขนมก็ได้นะคะ นั่น นั่นอีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกจาน เบิ่งแล้วก็คิดฮอดบ้านเนาะค่ะ คนมาเฮ็ดงานในเมืองกรุงเห็นอิหยังที่มันเป็นอีสานอีสานบ้านเราก็ ก็มักเนาะค่ะ เนี่ย เห็นไหม ต้นใหญ่เดะค่ะ งามคักเด้อ ดอกจานค่ะ อยากถ่ายให้เบิ่งไกลไกลแต่ว่ามันสูง อันนี้ที่มันร่วงลงพื้นนะคะ อืม ร่วงลงพื้น คือจั่งดอกแคบ้านเราเลยเนาะ นี่ค่ะ เหมือนดอกแค งามบ่ค่ะ อู้ แบบงามเลยอะ ดอกจาน ดอกจานมาบานอยู่เมืองกรุงนะคะ เนี่ยค่ะ แบบงาม นกก็หลาย ต้นดอกจาน ต้นก็บ่ใหญ่ปานใด เอ๊ย บ่แม่นว่า ต้นบ่แม่นบ่น้อยปานใด มันเป็นกิ่งก้านสาขาแบบงามค่ะ เอา ถ่ายให้พี่น้องเราได้เบิ่ง ห่ามีผู้ใดคิดฮอดบ้านคืออิ๋วนะคะ ที่มาเฮ็ดงานอยู่เมืองกรุง อยากเมือแต่ก็ติดโควิดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ระบาดหลายนำ บ่ทันได้กล้าเมือ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะค่ะ สำหรับต้นจาน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ